วันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา ครูหนึ่งจักรวาล รู้จักไหมคะครูหนึ่งจักรวาล ครูหนึ่งจักรวาลเนี่ยนะคะเป็นโปรดิวเซอร์ถ้าดูรายการช่อง Workpoint บ่อยๆจะเห็นว่าครูหนึ่งจักรวาลเนี่ย เป็นคนที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับการ ผลิตเพลงเพราะๆออกสื่อออกทีวีเวลามีประกวดร้องเพลงอะไรครูหนึ่งจักรวาลเนี่ยก็จะไปออกในหน้าสื่ออยู่บ่อยๆนะคะเป็นกรรมการประกวดตัดสินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับการผลิตเพลง ซึ่งเป็นคนที่เก่งด้านการผลิตเพลงมากๆครูหนึ่งจักรวาลเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้มาเกี่ยวกับดราม่าเรื่องพุ่มพวงแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าครูหนึ่งจักรวาลร่วมกับคุณท็อปสลาวุธ ไปจัด ไลฟ์สดทางเพจ ร้องเพลงรำลึกคุณพุ่มพวงเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาและปรากฏว่าคุณไกรสรลีละเมคิน อดีตสามีของคุณพุ่มพวงซึ่งปัจจุบันเป็นผู้จัดการมรดก ของคุณพุ่มพวงให้กับลูกชายเนี่ย คุณไกรสรไม่พอใจ บอกว่าไปจัด คอนเสิร์ตออนไลน์ 28 ปี ชื่องานว่า 28 ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้าด้วยการไลฟ์สด ผ่านทางเพจไลฟ์สดของหนึ่งจักรวาลเนี่ย ทำไมไม่ขออนุญาตเขาก่อนเขาเป็นผู้จัดการมรดกทำไมไม่ขออนุญาตและไปไลฟ์สดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 มิถุนายนตอนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นไม่ขออนุญาต นายไกรสรแสงอนันต์หรือว่าไกรสรลีละเมคิน ผู้จัดการมรดกของพุ่มพวงที่ให้กับลูกชายเนี่ยก็บอกว่าไม่พอใจ เพราะว่าถ้าคุณมาขออนุญาตอย่างถูกต้องผมจะไม่ห้ามเลยแต่เนี่ยคุณท็อปสราวุธซึ่งผมก็สนิทก็มาคุยกับผม แต่ไม่ได้บอกสักคำว่าจะมีการจัดงานนี้ขึ้นวันที่ 14 มิถุนายนเป็นการไลฟ์สดบทเพลงคุณพุ่มพวงไม่ได้บอกผมก่อนเลย คือถ้าขอผมอย่างถูกต้องผมจะไม่ว่าเลยซึ่งจริงๆแล้วคุณไกรสรบอกว่าใครก็ตามที่จะนำเพลงของคุณพุ่มพวงไปร้องไว้ มันเป็นลิขสิทธิ์ของทางแกรมมี่ 90% แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของนักแต่งเพลงอิสระอีก 10% ซึ่งก็เป็นลิขสิทธิ์ของเพลงพุ่มพวง ทีนี้ถ้าคุณจะนำภาพของคุณพุ่มพวงเอาเสียงของคุณพุ่มพวงเอาชื่อคำว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ไปซึ่งเป็นเครื่องหมายทางการค้าเนี่ยมันต้องขอลิขสิทธิ์ จู่ๆจะไปทำแบบนี้ไม่ได้ ผมไม่ได้ติดใจเอาเพลงคุณพุ่มพวงไปร้อง เพราะเป็นลิขสิทธิ์ของแกรมมี่กับนักแต่งเพลงแต่มันเกี่ยวตรงที่คุณใช้ชื่อใช้รูปของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ได้ขออนุญาต ผมเป็นคนใจอ่อนแค่คุณมาขอผมแค่นี้ผมก็ไม่ว่ากันแล้วแต่เอารูปของคุณพุ่มพวงไปขึ้น เอาชื่อไปทำมาหากินผมก็ไม่เคยว่าเพียงแค่มาขออย่างถูกต้องเท่านั้นเอง ถ้าคุณมาขอใช้ชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์หรือเสียงพุ่มพวงดวงจันทร์ผมไม่เคยปฏิเสธแต่เนี่ย สักแอะหนึ่งโทรศัพท์มาบอกมาขอก็ไม่มี ทั้งที่คุณท็อปสราวุธกับผมก็สนิทกันเป็น10 ปีมาคุยกับผมสัมภาษณ์ผมแต่ไม่บอกเลยว่าจะมีการจัดงานแบบนี้ผมเป็นผู้จัดการมรดกผมขอปรึกษาทนายความแล้วถือว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์เห็นว่าจะมีการฟ้องนะ เนี่ยคุณไกรสอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะฟ้องนะ ประมาณนั้นนั่นแหละค่ะอันนี้ก็เลยเป็นปมดราม่าเกิดขึ้น นะนี่ไกรสอนก็เป็นอดีตสามีคุณพุ่มพวง พ่อของน้องเพชรสรภพหรือว่าเพชรภัควัฒน์นั่นแหละค่ะนะจ๊ะ ทีนี้คุณหนึ่งจักรวาลก็บอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเลยและผมก็สนิทมาจากทางสายพ่อไวยเพชรขออภัยเดี๋ยววันนี้ชื่อเพชรอะไรกับพจน์กับภพอะไรสลับกันหมดเลยวันนี้ขออภัยหัวสมองมันรวน คุณหนึ่งจักรวาลบอกว่าผมสนิททางสายของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ เนื่องจากว่าคุณหนึ่งบอกว่าอดีตการพ่อของผมพ่อของคุณหนึ่งจักรวาลเนี่ย เป็นครูสอนเพลงให้กับพ่อไวยพจน์ และพ่อไวยพจน์เป็นพ่อบุญธรรมของคุณพุ่มพวง พ่อไวยพจน์เป็นลูกศิษย์ของพ่อของคุณหนึ่งจักรวาลคุณหนึ่งจักรวาลก็เลยมีความผูกพันตรงนี้นั่นแหละค่ะ ซึ่งคุณหนึ่งจักรวาลก็บอกว่า หนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมนะคะนามสกุลเสาธงยุติธรรม คุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมโปรดิวเซอร์ชื่อดังบอกว่า ผมเคารพนับถือคุณพุ่มพวงเป็นอย่างมาก ก่อนเข้าสู่วงการผม ฝึกเล่นหัดเล่นเกี่ยวกับเพลงก็เป็นเพลงของคุณพุ่มพวงมาแล้วมากมาย และในโอกาสที่คุณพุ่มพวงจากไป 28 ปีผมก็เตรียมจัดคอนเสิร์ตออนไลน์ 28 ปีดวงจันทร์ไม่ลับฟ้า บอกก่อนหน้านี้ประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ใครๆก็รู้เป็นการไลฟ์สดเพื่อปลุกกระแสเพลงลูกทุ่งให้กลับมาแล้วก็รำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ล่วงลับไปแล้ว 28 ปี งานนี้ผมเชิญชวนศิลปินทุกคนมาร่วมกันร้องเพลงของคุณพุ่มพวง แน่ๆยุ้ยญาติเยอะก็ต้องมาฝนธนสุนทรเปาวลีก็ต้องมา เจนนุ่นโบจากซุปเปอร์วาเลนไทน์แก้มวิชญานีหรือว่าแก้มเดอะสตาร์ ซึ่งคนเหล่านี้เคยร้องเพลงของคุณพุ่มพวงมาแล้วก็มีการไลฟ์สดกันไปผ่านทาง Facebook 1จักรวาลเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนตอนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็น หนึ่งจักรวาลบอกว่า ผมเลือกจัดงานนี้ทำด้วยใจบริสุทธิ์เพราะผมรักในตัวพี่พึ่ง หลายคนไม่เคยรู้ว่าผมมาจากเพลงลูกทุ่งมาก่อน เพลงลูกทุ่งผมคลุกคลีกับคุณอาไวยพจน์ ตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าพ่อของผมเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับอาไวยพจน์ แล้วอาไวยพจน์ไปเป็นพ่อบุญธรรมของคุณพี่พุ่มพวง ดังนั้นเวลาผมเล่นเพลงตั้งแต่เด็กๆที่ผมชอบเล่นดนตรีเนี่ยก็เป็นเพลงของอาไวยพจน์ที่แต่งให้กับคุณพุ่มพวงแล้วก็เพลงของพี่พุ่มพวงพี่พึ่งเยอะแยะมากมายที่ผมฝึกเล่น ดังนั้นพี่พึ่งเปรียบประดุจดังครูของผมเหมือนกัน ผมจึงจัดงานนี้ด้วยความตั้งใจครบรอบ 28 ปีพุ่มพวง โดยปีนี้รู้ว่าที่วัดทับกระดานเนี่ยไม่มีการจัดมหรสพผมก็เลยเลือกมาไลฟ์สดผ่าน Facebook ของผม ให้ศิลปินต่างๆมาร่วมกันร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นแหละนะคะเพลงทั้งหมดนี้ มาเรียบเรียงใหม่ผมทำทั้งหมดให้กับพี่พึ่งพุ่มพวงเรียบเรียงใหม่ ก่อนหน้านี้ผมไปวัดทับกระดานจุดธูปไหว้ขออนุญาตพี่พึ่งแล้ว ว่าวัดทับกระดานปีนี้ไม่ได้จัดงานเพราะติดโควิดผมก็เลยขออนุญาตเล่นเพลงเหล่านี้ในการไลฟ์สดผ่าน Facebook ของผมชวนน้องๆศิลปินทุกคนมา ร่วมกันหมดเลย ทำเพลงแกะเพลงใหม่ตอนกลางคืนผมนั่งแกะเพลงเสียงเพลงของพี่พึ่งตอนแกะเพลงตอนกลางคืนได้ยินเสียงกกกแกะแกะกกแกะแกะก็รู้ว่าพี่พึ่งเนี่ยมาทักทายผมก็รู้นะแล้วก็บอกว่าผมต้องการทำให้เพลงของพี่พึ่งเนี่ยอยู่กับวงการลูกทุ่งและอยู่กับคนไทยตราบนานเท่านานนะคะนี่คือวัตถุประสงค์ของคุณหนึ่งจักรวาลและเห็นบอกว่างานนี้เนี่ยนะ ก็ไม่ได้เป็นการทำเพื่อทำมาหากินนะไม่ได้เป็นการทำเพื่อทำมาหากินนะเป็นการจัดขึ้นมา เรื่องของค่าตรงค่าตัวนี่ก็ ไม่น่าจะมีนะคะคุณหนึ่งไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยเขาบอกว่าทำเพื่อรำลึกถึงพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กับการจากไปครบ 28 ปีพอดีว่าปีนี้วัดทับกระดานไม่มีมหรสพไม่มีการจัดคอนเสิร์ตผมก็เลยมาจัดไลฟ์สดผ่าน Facebook ของผมก็เท่านั้นเอง น้องๆทุกคน ผมก็ขออนุญาตเขามาหมดแล้วผมชวนมาทุกคนก็ร่วมใจกันมา ทำเพื่อพี่พึ่งกันทุกคน รู้สึกงานนี้เขาก็ ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องก็คือไม่มีการขายบัตรไม่มีอะไรชมฟรีอ่ะ ชมฟรีเป็นคอนเสิร์ตไลฟ์สดออนไลน์ชมฟรีไม่มีการเสียเงินนะคะชวนกันมาค่าตัวก็ไม่มี ทำเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงขึ้นมาใหม่แล้วก็บรรดาศิลปินก็ขับร้องให้ ศิลปินนี่มีเยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ยอันแน่ๆยุ้ยญาติเยอะ จันจวงดวงจันทร์จิ้งหรีดขาววงเทวันฝนธนสุนทรนนทิยาจิวบางป่าหญิงทิติการดวงตาคงทองหลิวอาจาริยาแก้มเดอะสตาจิ๋วปิยนุชกระแตกระต่ายเจนโบนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์ปวลีพรพิมล เนี่ยไข่มุกรุ่งรัตน์ เนี่ยละค่ะ แล้ว show director โดยท็อปสราวุธ เห็นบอกว่างานนี้มาช่วยกันมากกว่านะ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำมาหากินหารายได้อะไร ไม่น่าจะใช่นะคะค่ะอ่ะก็ว่ากันไปแต่งานนี้คุณไกรสอนบอกว่าฟ้องคุณหนึ่งจักรวาลและท็อปสราวุธนะนี่หน้าตาหนึ่งจักรวาลวันที่ไปวัดทับกระดานเนี่ยแหละค่ะ ก็ไกรสอนฟ้องคุณหนึ่งจักรวาลและคุณท็อปสราวุธที่ไปจัดงานคอนเสิร์ตไลฟ์สดแล้วก็ไม่ขออนุญาตเขาก่อนนะอ่ะก็ว่ากันไปนะจ๊ะเป็นดราม่าเกิดขึ้นยังมีเรื่องราวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แม้ว่าจากไปแล้ว 28 ปี ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กระทั่งถึงณบัดนี้